เรื่องจริงอิงนิทานเล่ม2 โดยพระราชพรหมยาน หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ลิขสิทธิ์ในการจัดพิมพ์และเผยแพร่หนังสือ โดยพลอากาศโทหม่อมราชวงศ์เสริมสุขสวัสดิ์ เมื่อวันที่ 18 มกราคม 2518 เรียบเรียงใหม่และให้เสียงอ่านโดยสาระธรรม สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง พบกันอีกครั้งกับเรื่องจริงอิงนิทานเล่ม2นะคะ วันนี้เสนอเรื่องที่ 24 พระผู้ทรงอภิญญา เชิญรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2484 ครั้งนั้น หลวงพ่อและเพื่อนพระได้ธุดงค์เข้าไปในป่าตามอัธยาศัย โดยไม่ได้มีแผนอะไร เพราะถือว่าการอยู่ป่าเป็นวัด ที่ไหนเหมาะสมก็อยู่ที่นั่น การได้เข้าป่าตามชายเขา ได้ความสุขซึ่งเกิดจากความวิเวก และได้ยินเสียงของธรรมชาติรอบตัว ฟังเพลิดเพลินเหมือนเสียงดนตรีหลวงพ่อกับเพื่อนพระรวม3องค์ ก็ไม่ต้องมีเรื่องขัดแย้งอะไรกับใคร เกิดเป็นธรรมวิเวก คือจิตวิเวก กายก็วิเวก สงัดกายไร้สิ่งรบกวน วิเวกก็คือไม่มั่วสุมไปด้วยกามารมณ์ด้วยประการทั้งปวง หากอารมณ์ใจที่สูงขึ้นไปกว่านั้น คืออุปธิวิเวกอาการเหล่านี้จะปรากฏกับพระหรือบุคคลที่อยู่ป่าได้ง่าย เพราะมองไปทางใดก็มีแต่ป่าเขา สมบัติก็ไม่มีให้กังวล หลวงพ่อและเพื่อนพระเดินป่าตั้งแต่เดือน 12 จนใกล้จะเดือน 8 เวลานั้นเป็นเดือน 7 ข้างแรม ก็เดินไปเรื่อยๆ จนไปพบกับพรานคนหนึ่งจึงสอบถามว่าแถวนั้นเรียกกันว่าเมืองอะไร พรานผู้นั้นตอบว่าเมืองเชียงตุง หลวงพ่อก็คิดว่านี่เดินมาเรื่อยจนพ้นเขตประเทศไทยตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่ทราบ เพราะขณะที่เดินไม่ได้สนใจกับเขตแดนใด เมื่อพบแม่น้ำหากว่าแห้งก็เดินข้ามไป พบเจอคนกะเหรี่ยงหรือคชิน เขาก็ไม่ทำอันตราย เพียงแต่เดินหลบไป แล้วก็พากันเดินต่อ พักที่ละ2 วันบ้าง 3 วันบ้าง หรือ10 วันก็มี เรื่องอาหารการกินนั้น หลวงพ่อบอกว่ากินข้าวกับเทวดา หากใครอยากรู้ว่าเป็นแบบไหน ท่านบอกว่าต้องลองเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา แล้วตั้งใจตัดอารมณ์ของโลก คือโลกธรรม8 อย่าไปสนใจกับมัน โดยให้พิจารณาดังนี้ มีลาภเสื่อมลาภ คืออย่าให้มีความอยากในลาภเกิดขึ้นในใจ เมื่อได้มาก็อย่าดีใจ ให้คิดว่ามันเป็นปัจจัยของความทุกข์ เมื่อมันสลายไปก็จะยิ้มได้ เพราะรู้แต่แรกว่าเมื่อได้มา มันก็ต้องเสียไปในที่สุด มียศเสื่อมยศ อย่าไปสนใจ หรือไปยุ่งกับยศถาบรรดาศักดิ์ เพราะมันทำให้เสียคน เมื่อบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องมียศ การที่เราจะดีหรือชั่วนั้น อยู่ที่การประพฤติตัว ให้จิตมีความบริสุทธิ์ อย่าเมาในความเป็นพระ คือเป็นพระแต่กายมันยังไม่ดีพอ ต้องเข้าไปถึงใจให้เป็นพระด้วย ทรงอารมณ์ให้ได้ตั้งแต่พระโสดาบัน สกิทาคา อนาคา อรหันต์ และหากว่าได้รับยศมาแล้ว เมื่อต้องสูญเสียไป ก็อย่าไปเสียใจ ถือว่าการไม่มียศนั้นไม่หนัก ไม่รุงรัง ทำให้จิตใจเบาสบาย หากมัวไปเมาในยศแล้ว กายวิเวก จิตวิเวก อุปธิวิเวกก็ย่อมไม่เกิด เพราะยศนั้นเป็นกิเลส
ขอบคุณที่เข้ามาฟังช่องสาระธรรม เชิญฟังต่อไปได้เลยจ้ะ
สรรเสริญนินทา คือเมื่อเราไม่ยินดีกับคำสรรเสริญ เราก็จะไม่เดือดร้อนในคำนินทา สุขทุกข์ ก็คือเราอย่าไปมัวเมาติดอยู่ในความสุข เมื่อทุกข์เกิดขึ้นเราก็ไม่เดือดร้อน หากพิจารณาได้แบบนี้เราก็สบาย หลวงพ่อและเพื่อนพระทั้ง3องค์ต่างล้วนตั้งใจฝึกกายใจ ให้มีอำนาจเหนือกิเลสตัณหาอุปาทานทั้งหลาย การได้ไปอยู่ป่าจิตใจจึงสบาย เพราะไม่มีเรื่องให้มัวเมา ระหว่างเดินทางในป่าก็ไปพบเจดีย์ยอดหักองค์หนึ่ง อยู่ใกล้ต้นยางใหญ่ รู้สึกแปลกใจว่าใครมาสร้างเจดีย์ไว้ในป่าลึกที่เชียงตุงนี้ ดินแดนนี้คงเคยรุ่งเรืองมีผู้คนมากมายมาก่อน ทั้งสามองค์จึงตกลงว่าจะพักใกล้กับเจดีย์ เมื่อเดินเข้าไปใกล้ ก็พบกับพระองค์หนึ่ง รูปร่างหน้าตางดงาม ผิวเหลือง หน้าตายิ้มแย้มออกมาต้อนรับ แล้วกล่าวว่าดีใจมากที่มาเยี่ยมท่าน ท่านรอต้อนรับหลวงพ่อและเพื่อนพระมา3 วันแล้ว หลวงพ่อจึงได้ถามไปว่าท่านอยู่ที่นี่นานหรือยัง ท่านก็ตอบว่าอยู่นานแล้ว และบอกว่าแถวนี้ไม่มีบ้านเรือน หลวงพ่อจึงได้ถามไปว่า ไปบิณฑบาตที่ไหน ท่านก็บอกว่าไปบิณฑบาตจากบ้านคนที่ไกลออกไป แต่เดินจนชินแล้วเลยไม่รู้สึกว่าไกล หลวงพ่อก็ชอบใจว่าได้เจอพระที่ดีเข้าแล้ว จึงได้นั่งสนทนากันเป็นอย่างดี ในเวลาเช้า ท่านก็ถามหลวงพ่อว่าฉันอาหารหรือไม่ หลวงพ่อตอบไปว่าปกติฉันอาหารจากเทวดา ท่านก็เลยบอกว่าวันนี้ลองเปลี่ยนรสอาหารเป็นอาหารของชาวบ้านบ้าง ท่านจะออกไปบิณฑบาตมาเลี้ยงเอง ว่าแล้วท่านก็นุ่งสบงจีวร เอาบาตรสะพาย แล้วเดินออกไปหลังเขา เพียง10 นาทีกว่าๆก็กลับมา มีอาหารชั้นดีอย่างในตลาดกรุงเทพ อย่างทองหยิบ ฝอยทอง และอาหารชั้นดีอีกหลายอย่าง ท่านก็นำมาเลี้ยง ท่านทำเช่นนี้อยู่หลายวัน เมื่อหลวงพ่อได้สนทนากับท่านในฐานะพระนักปฏิบัติ รู้สึกว่าท่านมีความรู้ดีมาก ธรรมะปฏิบัติของท่านก็ถูกตามระเบียบปฏิบัติทุกอย่าง พิจารณาแล้วเห็นว่าพระองค์นี้ไม่เหลืออะไรแล้ว คือใจท่านว่างจากกิเลสแล้ว ตัดเป็นสมุจเฉทประหาร มีจิตเป็นดวงแก้ว มีประกายพรึก หลวงพ่อก็นึกในใจว่า สงสัยจะพบพระอรหันต์เข้าแล้ว เมื่อนึกดังนั้น พระองค์นั้นท่านก็ยิ้มแล้วพูดว่า อย่านึกส่งเดชไปสิขอรับ นึกเช่นนั้นไม่ถูก เราไม่ควรนึกว่าคนอื่นเขาจะเป็นอะไร สำคัญว่าเราชำระจิตใจของเราให้สะอาดนั้นเป็นการดี หลวงพ่อกับเพื่อนพระอยู่ที่นั่นได้ 2-3 วันก็ลากลับ พระองค์นั้นจึงถามว่าจะไปไหน หลวงพ่อบอกว่าตั้งใจจะไปขึ้นรถไฟที่ลำปาง ท่านก็ถามว่ามีเงินติดมาหรือไม่ หลวงพ่อก็บอกว่าไม่มี เพราะเดินธุดงค์จะไม่ถือเงินติดตัว แต่คิดว่าเมื่อไปถึงลำปางแล้ว จะมีญาติโยมพุทธบริษัทที่นั่นมีจิตสงเคราะห์ให้ หากไม่มี ก็จะเดินตามทางรถไฟคงจะสบายหน่อยที่ไม่ต้องลัดป่า พระองค์นั้นจึงชี้ให้ดูยอดเจดีย์แล้วบอกว่าเจดีย์นี้เป็นเจดีย์เก่ามาก เดิมมีของดี เขาทำเป็นตุ๊กตากอดกันไว้ ทำด้วยทองเหลือง ใครเอาไปบูชาก็จะมีลาภสักการะมาก อยากจะถวายหลวงพ่อ แต่เวลานี้หมดไปแล้ว หลวงพ่อจึงบอกไปว่าท่านไม่ต้องการตุ๊กตานั่นหรอก ได้มาเดี๋ยวเที่ยวไปไล่กอดชาวบ้านจะยุ่งเอา พระองค์นั้นจึงบอกกับหลวงพ่อว่า ถ้าหากมาทางนี้ ให้สังเกตยอดเจดีย์ไว้ สิ่งนั้นตั้งอยู่หลังเจดีย์ ต้นยางนี้ตั้งอยู่ทางขวาของเจดีย์ หันหน้าไปทางทิศตะวันตก และได้พูดอธิบายอะไรไปเรื่อย เมื่อพูดจบ พระองค์นั้นก็บอกว่า ถึงลำปางแล้วนี่ขอรับ คณะหลวงพ่อก็ตกใจ อะไรกันก็เพิ่งมองดูยอดเจดีย์กันมาบอกว่าถึงลำปางแล้ว ไม่ขาดคำ คณะของหลวงพ่อก็เห็นรถไฟกำลังวิ่งไปวิ่งมาอยู่ตรงนั้น ก็คิดว่าเอาเข้าแล้ว ก็คุยกันกับเพื่อนพระ คุยกันเบาๆ ลงความเห็นว่าพระองค์นี้ท่านเป็นอรหันต์ยังไม่พอ ยังเป็นปฏิสัมภิทาญาณคลุมอภิญญาหกด้วย ท่านก็หันมายิ้ม แล้วท่านก็เตือนอีก ว่าอย่าไปสนใจคนอื่น ให้สนใจตัวเอง ชำระจิตให้สะอาดเป็นของดี พระพุทธองค์เคยตรัสไว้ว่า อัตตนาโจทยัตตานัง จงเตือนตนของตนไว้เสมอ ชำระใจของเราให้สะอาด เราจะพ้นจากความทุกข์ แล้วท่านก็เข้าไปในร้านหนึ่ง และบอกหลวงพ่อว่านิมนต์ฉันข้าวร้านนี้ แล้วบอกว่าเงินไม่มีไม่เป็นไร เดี๋ยวมีคนถวายเอง ต่างคนก็ฉันกันตามอัตภาพ เมื่อฉันเสร็จ เจ้าของร้านก็บอกว่ามีเจ้าภาพเขาช่วยจ่ายค่าอาหารให้แล้ว เมื่อเดินกลับไปที่สถานีรถไฟ ก็มีโยมคนหนึ่ง เดินมาถวายตั๋วรถไฟมาลงที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ เมื่อรถไฟกำลังจะเคลื่อนขบวน หลวงพ่อก็นมัสการขอบคุณท่าน ท่านจึงสั่งว่า โอกาสหน้าหากผ่านมาก็ให้แวะไปเยี่ยม หลวงพ่อจึงได้ถามท่านไปว่า ความจริงที่เดินธุดงค์มานี่ ก็ไม่ได้ตั้งใจว่าไปที่ใดบ้าง จึงไม่ได้จำทางไว้ หากจะกลับไปจะทำอย่างไร ท่านก็ตอบว่าให้ใช้ทางใจก็แล้วกัน หากตั้งใจมาหาท่าน หรือตั้งใจจะไปเจดีย์องค์นั้น แล้วเชื่อกำลังใจตนเองว่าจะเดินถูกทาง เท่านี้ก็จะไปถึงได้ หลวงพ่อเลยทราบว่าพระองค์นี้ท่านมีทิพยจักขุญาณว่องไวเป็นพิเศษ ประกอบด้วยอภิญญาสมาบัติ แล้วคณะหลวงพ่อก็พนมมือนมัสการท่านด้วยความขอบคุณ ท่านก็ให้พร หลวงพ่อบอกว่าจากประสบการณ์นี้จะเห็นว่าเมื่อเราศึกษาปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ ถ้ามีความอุตสาหะ วิริยะ ศรัทธา ไม่เบื่อหน่าย จับอารมณ์ให้ถูกต้อง ก็สามารถเข้าถึงอภิญญาสมาบัติได้ เรื่องจริงอิงนิทานเรื่องพระผู้มีอภิญญาก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ท่านสามารถรับฟังเรื่องราวเพลิดเพลิน พร้อมสาระดีๆ กับช่องสาระธรรมของเราได้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอความสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ สาธุ